วัดปรมายิกาวาสตั้งอยู่ที่เกาะเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เป็นจุดหนึ่งที่ราษฎรมารอรับบริการตรวจรักษาจากเรือเวชพา เรือยนต์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานให้เป็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พระราชทานทางน้ำ ซึ่งเริ่มขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2498
ชาวบ้านก็มากันเยอะ แล้วก็ได้รับความสะดวกได้ตรวจได้รักษาได้ให้ยา ก็ถือเป็น พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงพระราชทาน เรือ รักษา ในแพทย์มาที่เกาะเกร็ด
ด้วยพระราชหฤทัยห่วงใยความยากลำบากของราษฎรในการเข้าถึงหน่วยบริการทางการแพทย์ของรัฐ จึงมีพระราชดำริให้จัดตั้งหน่วยบริการทางการแพทย์ทั้งทางบกและทางน้ำ เป็นฝ่ายเคลื่อนที่ไปหาประชาชน ดังความทรงจำของชาวบ้านริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
ท่านเป็นพ่อคนหนึ่งของพ่อของประเทศน่ะ เราก็นึกว่ามันเป็นบุญของเราแล้วที่ได้พระราชทานสิ่งของอย่างเนี้ย
ต่อมาเมื่อเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับแรมณพระราชนิเวศในภูมิภาคต่างๆเพื่อทรงเยี่ยมราษฎรและทรงงาน จึงมีพระราชดำริให้จัดรูปแบบหน่วยแพทย์พระราชทานใหม่ให้เหมาะสม และช่วยเหลือราษฎรได้มากขึ้น ประกอบด้วยแพทย์หลวงและแพทย์อาสาสมัครจากโรงพยาบาลต่างๆและให้มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆครบทั้งทันตแพทย์จักษุแพทย์และแพทย์ด้านหูคอจมูก หน่วยแพทย์พระราชทานหน้าพระราชนิเวศหรือแพทย์หน้าวังนี้โปรดที่จัดเป็นศาลาบริการราษฎรผู้ป่วยไข้ณบริเวณหน้าภูพานราชนิเวศจังหวัดสกลนคร และที่ทักษิณราชนิเวศจังหวัดนราธิวาส ส่วนที่ภูพิงราชนิเวศไม่โปรดให้จัดขึ้นเพราะพระราชนิเวศอยู่สูงไม่สะดวกแก่ราษฎร นอกจากนั้นในแต่ละวันของการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ต่างๆ โปรดให้หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พระราชทาน ไปตั้งจุดตรวจรักษาราษฎรในบริเวณที่ไม่ห่างจากสถานที่ทรงงาน บางครั้งมีราษฎรมารับการตรวจรักษาจำนวนมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงเข้ามาช่วย ดังเช่น ทรงเขียนใบสลากยาพระราชทานแก่ราษฎร จำนวนผู้มารับพระมหากรุณาธิคุณจากหน่วยแพทย์พระราชทานในแต่ละปี นับเป็นหมื่นๆคน ทุกวันนี้สำหรับผู้ป่วยยากไร้ในทุกภาคของประเทศ พระบรมราชานุเคราะห์ด้านการแพทย์และสาธารณสุข เปรียบได้ดั่งแสงส่องสว่างชีวิต ให้หลุดพ้นจากความมืดมน